เอาเราดูข่าวคราวต่างๆกันหน่อยนะข่าวคราวเป็นยังไงกันบ้างนะ อ่ามาดูข่าวคราวทาง ภูผาฟ้าน้ำก่อนเนาะ ภูผาฟ้าน้ำนะ ก็มี วันที่สี่กุมภาพันธ์หกสี่ชาวจิตอาสาแบ่งทีมช่วยกันบำเพ็ญตามฐานงานต่างๆเช่นขนหินเพื่อกรองน้ำหน้าฝายพ้นทุกข์บน นะแยกเพาะ ต้นกล้าแปลงเมตตาทีมครัวเป็นต้นนะ ภาคค่ำอาจารย์ก็บำเพ็ญสำรวจแปลงพ้นทุกข์ จิตอาสารดน้ำผักแปลงพ้นทุกข์และ แยกต้นกล้าแปลงเมตตานะนี่ก็เป็นงานของพวกเราเราก็ทำการทำงานกันไป นะแปลงพ้นทุกข์เป็นยังไงก็ปรับปรุงแก้ไขพัฒนากันไป นะพืชพันธุ์ธัญญาหารที่เจริญงอกงามก็ดีขึ้นไปนะ เจริญงอกงามขึ้นไปส่วนที่เก็บกินเก็บใช้ไปแล้วก็ต้องเสื่อมไปเป็นธรรมดานะ เนี่ยเราก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยจะมี ฟักแมวหรือมะระหวานเนี่ยนะกำลังเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะกำลังขึ้นดีเลยนะอีกสักพักหนึ่งนี่เพียบนะเราทำไว้เยอะเลยอาหารการกินเราจะอุดมสมบูรณ์ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเลยกินดีนะมะระหวานนี่ก็กินดีนะนี่กะหล่ำปลีก็กำลังงามนะ อันนี้ทีมงานที่ช่วยกันอีกชุดหนึ่งพี่น้องก็ไปช่วยกันนะขนหินไปทำจุดกรองน้ำนะไปทำ ระบบกรองน้ำ นะที่พ้นทุกข์บนนะก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือ อาจารย์ว่าอย่างนี้แหละนะโอ้มีเรื่องสนุกให้ทำทุกวันนะ มีเรื่องสนุกเรื่องตื่นเต้นให้ทำทุกวันนะ ของเราไม่มีตกงานนะ มีงานให้ทำทุกวัน นะ งานสร้างสรรค์ที่ดีงาม นะให้เกิดประโยชน์ขึ้นไปได้ทำกันทุกวัน ดีอนุโมทนาทุกท่าน ร่วมด้วยช่วยกัน อันนี้พ้นทุกข์บนอันนี้แปลงเมตตานะ แปลงเมตตาก็ช่วยกันทำ นะแยก ต้นกล้านะแปลงเมตตานะแยกต้นกล้า นะไปลง ใน นาแปลงเล็กนะนาเล็กที่จะต้องรองรับ ต้นกล้าของเรานะ ก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือ ทำไป นี่ก็งานที่ภูผาฟ้าน้ำเรา นะ ก็ทำกันไปดูกันไปมีปัญหาอุปสรรคตรงไหนก็แก้กันไป นะตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุดนั้นด้วยน้ำมันรั่วลงไปได้ง่ายนะเปิดน้ำไปแล้วก็หายหายหายได้ง่าย ถ้าเขาไม่สามารถเก็บน้ำได้นานก็อาจจะต้องปูพลาสติก นะเพื่อที่จะให้เก็บน้ำได้นาน นะจะได้ชุ่มชื้นได้ดีจะได้ประหยัดน้ำ นะอันนี้ทางครัวดอยฟ้าก็ทำ แหนแดงนะแหนแดงผัดก็มีทำ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นสาหร่ายนะทำเป็นสาหร่าย นะ ครัวดอยฟ้าผักเหลียงจากสวนสองถ้าส่งมายังไงอ่ะผักเหลียงนะเมื่อวานส่งมาไง ฮะ มายังไงมาถึงอ่ะผักเหลียงนู่นผักใต้นะมาถึงภาคเหนือได้ ฮะ แฟก พัสดุอ่ะ โอ้ใส่กล่องพัสดุมาได้โอ้เดี๋ยวนี้นี่นะ ส่งจากเหนือไปใต้ใต้ไปเหนือนี่ผักไม่บูดไม่เน่านะส่งรวดเร็วทันใจเหมือนกันนะ นะเนี่ยผักเหลียงจากสวนสอง มาถึงดอยฟ้าแล้วนะเมื่อวานทานไปแล้วนะ <laughs> เห็นไหมจากใต้สู่เหนือจากเหนือสู่ใต้อีสาน กลางอะไรต่างๆเนาะ เนี่ยเดี๋ยวนี้แต่ละที่แต่ละที่นี่นะช่วยกันทำแล้วก็อ้าวส่งไปเกื้อกูลช่วยเหลือกันโอ้สนุกอาจารย์ว่าอบอุ่นใครจะอบอุ่นเท่าพวกเราเนาะ เออใครจะอบอุ่นเท่าพวกเรา นะ นี่จากต่างประเทศก็ส่งเมล็ดพันธุ์มาก็มีนะได้รับแล้วนะได้รับจากต่างประเทศก็ส่งเมล็ดพันธุ์มาอะไรที่ส่งไปเกื้อกูลกันได้แล้วก็ส่งไปเกื้อกูลกันจะเป็นด้านรูปธรรมก็ดีด้านนามธรรมก็ดีนะเกื้อกูลช่วยเหลือกันสร้างวัฒนธรรมอันนี้แหละอาจารย์ว่าเป็นวัฒนธรรมที่ดีเยี่ยมที่สุดในโลก วัฒนธรรมแห่งพุทธะใครมีความรู้ความสามารถอะไรก็เอามาเกื้อกูลช่วยเหลือกันสานพลังกันทำให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมแล้วก็เกื้อกูลมนุษยชาติต่อไปทำไปด้วยใจที่บริสุทธิ์นะทำไปชำระกิเลสไปด้วยนะชำระสุขปลอมทุกข์จริงไปด้วย นะก็ล้างความยึดมั่นถือมั่นได้แล้วก็สุขสบายใจไร้กังวล นะใจก็เป็นสุขที่สุดนะมีวิบากดีเกื้อหนุนชีวิตด้วย นี่แหละเราก็มาพิสูจน์ธรรมะของพระพุทธเจ้าว่า ใจไร้ทุกข์นี่เป็นไปได้จริงไหมและมีวิบากดีเกื้อหนุนชีวิตนี่จริงไหมนะเราก็มาพิสูจน์ตามพระพุทธเจ้าไป นะชีวิตก็จะผาสุกที่สุด นะ พิสูจน์ความผาสุกที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้กัน